พี่ NamDaeng ครับ ถ้าเราอยากต้องทำไงครับ
นี่เลยครับน้องร้าน MARU SHOP มีรวบรวมกด game pass หลาย map เช่น Blox Fruits King Galaxy Anime Warrior Simulator สอง ยังค้างขาย gift card อีกราคาโคตรถูกในตลาด ทุกวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะ มีทั้งกล่องสุ่มด้วย กล่องสุ่ม Blox Fruits ไก่ดาบคู่ ผลโมจิตื่นโคตรถูกเลยราคา ยังทั้งขายไก่เพชร เอ เอ ราคาโคตรถูกอย่างเยอะ จบที่นี่เลย MARU SHOP ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะ หรือใต้คลิป โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ map Anime Warrior ทู นะครับ เป็นอัปเดตที่ สิบ เรียบร้อยแล้วนั่นเอง และวันนี้พี่จะมาทำคลิปอัปเดตที่ สิบ มีอะไรบ้างน่าสนใจอะไรบ้างนะครับทุกคนก็อย่างแรกเลยก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาด stream พี่นะครับ เงินเปิดด่านมันอยู่ที่ เจ็ด คิว ดี นะครับทุกคนไปดูกันว่าด่านมันจะสวยแค่ไหน อันนี้คือแบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนโอ้โหสวยนะ มันเป็นแบบธรรมชาติเลยมีต้นไม้ต้นอะไรเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นต้นมะม่วงหรือเปล่านะ มันยังไม่ถึงหน้าอ่าต้นมะม่วงนะทุกคนมันผลมันยังไม่ออกนะมะม่วงมันเป็นผลอะไม่น่าเกี่ยวกับเกมนี้ทุกคน <laughs> ไม่น่าเกี่ยว เดี๋ยวจะมาดูด่านก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงทุกคนโอ้โหถ้ามันพี่รู้สึกแหลกๆวะ ไม่รู้ในอัดมันแหลกหรือเปล่า แต่พี่คิดว่าโคตรแหลกเลยวะ <laughs> มันแหลกๆนะหน่วงๆนะทุกคน โอ้โหโคตรสวยอะแบบสวยมากทุกคน เป็นบ้านหลังๆนะ อันไหนบ้านพี่วะเนี่ย ให้ทายไหนบ้านพี่ มันไม่น่ามีนะทุกคน <laughs> ไม่น่ามีนะ ไปกันใหญ่แล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจ อ่า อันนี้คือน่าสนใจมากครับ คือเครื่องนี้นั่นเอง เดี๋ยวพี่จะบอกนะว่าเครื่องนี้ทำไม่ได้ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอ่า มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอะไรนะ มันมันจะอยู่ข้างหลังตัวเราอะเดี๋ยวพี่ให้ดูว่ามันจะอยู่ข้างหลังยังไงนะ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับ คือมันจะมีสีม่วงกับสีเขียวนะ สีเขียวมันใช้อยู่ที่สามอันเท่านั้น แต่สีม่วงใช้สิบอันนะครับทุกคนอ๋อไอหินอันเนี้ยเอามาจากไหนใช่ไหมคือมันเป็นหินอุกกาบาตแล้วกัน พี่ขอเรียกว่าสั้นๆเลย คือมันจะได้ยังไงก็คืออาหินอุกกาบาตนี้ได้ยังไงบ้างนะครับก็คือการลงดันเลสนะครับสองร้านค้าหน้าดันม่วงนั่นเองนะครับ มันจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนะ มันเป็นสีม่วงได้ประเด็นอ่ะต่ออันนะทุกคนต่ออันนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันคุ้มหรอเหมือนเหมือนคิดว่าไม่คุ้มนะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะเว้ยลงประมาณกี่รอบเนี่ยประมาณไม่รู้ว่ากี่รอบแต่หลายรอบแน่นอนประมาณ สี่ห้ารอบหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะลงนั้นม่วงกว่าจะได้เหรียญม่วงมานั่นเองนะลงยากมากร้านค้าลับนั่นเองนะร้านค้าหนวดดำอ่ะมันมีอยู่นะทุกคนมันใช้อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะพี่ไม่ได้แคปรูปให้ดูอ่ะลืมนะครับลืมลืมแล้วก็ร้านค้าโซโลไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าร้านค้าโซโลนะครับแล้วก็อันนี้เลยนะครับ summer นะครับ summer pass นั่นเองก็คือเหมือนคล้ายๆว่าแล้วมันต้องมีแบบนี้นะทุกคนหลายเกมมันมีแบบนี้มากเหมือนคล้ายๆเติมอันนี้แบบเติมนะแบบเติมมันก็จะได้ของดีกว่าของอาของไม่เติมนะมันก็จะได้แบบแตกต่างกันไปนะครับทุกคนโอ้เยอะมากเลยแต่พี่ไม่น่าเติมนะทุกคนอ๋ออันนี้น่าจะเป็นสัตว์ขี่หรือเปล่าวะทุกคนสัตว์ขี่เป็นเป็นเรือของทหารเรือนะทุกคนแจ๋วอยู่นะก็ถ้าใครจะเติมก็เติมกันได้นะครับอันนี้คือภารกิจนะพันเทนพาร์ทนะครับทุกคนแล้วก็รับได้นะครับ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 นี่รับมาโอเคแล้วพี่ก็ได้มาแล้วเป็นกล่องเดี๋ยวดูดิว่าเป็นกล่องอะไรเดี๋ยวคอยเป็นยังไงทุกคนมันมีอีกเหรอรายสัปดาห์อ๋อพี่ทำเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้โอเค แล้วเรากดรับโอ้ยโอ้ถึงนี่เลยเหรอเจ๋งมากกดรับเลยหกอันปึ้ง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 โอ้โหแต่กล่องนี้มันคืออะไรอยากรู้ว่ากล่องอะ กล่องคืออะไรอะเปิดก่อน โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้ เอ้าเกมบั๊กหรือเปล่าวะเมื่อกี้นี้เหมือนได้ได้ไซตามะหรือเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ยอ๋อทำไมได้คือตัวนี้คืออะไรอ่ะอ้าวแล้วพี่กดใส่ไม่ได้เหรออันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรอ่ะมันเด้งมาในกระเป๋าวะทุกคนไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะทุกคนก็ลองคอมเมนต์ได้นะเมื่อกี้นี้คืออะไรพี่ก็งงเหมือนกันแหละต่อมานะครับหินอุกกาบาตนะครับมันจะมา drop บนขวามือนะครับหรือบนซ้ายนี่แหละเห็นไหมเป็นช่องแชทอะแล้วมันมาด่านนั้นนะเห็นปะมีชื่อบอกนะครับแล้ววิธีได้นะมันจะได้ประมาณหกหินนะครับแล้วก็จะได้พวกน้ำยาเงิน damage lucky อะไรประมาณนี้นะครับอ่าด้านม่วงเขาทำแบบใหม่นะทุกคนมันจะเป็นแบบบันไดนะเห็นปะบันไดมันจะมีแบบใหม่ด้วยเหมือนแบบข้างๆบันไดแบบไม่ให้ตกนะครับไม่ให้เราตกนะอัปเดตที่เก้าไม่มีนะทุกคนก็ถือว่าแจ๋วเลยจะได้ไม่ตกนะครับทำเวลาได้ดีต่อมานะครับก็รูปร่างตัวละครก็เท่เหมือนเดิมนะทุกคนดีอันนี้ด่านไททันนะแล้วก็ด่านนี้ที่พี่เห็นนะตัวนี้สองตัวนี้ก็เห็นแบบใหม่ๆนะเท่นะทุกคนดูดันจัดเลยก็ระดับเวลตันนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะเดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มให้ดูเลยดีกว่าอันนี้พี่ก็บอกนะที่บายนะว่าหาจากไหนนะทุกคนก็ไปหากันได้นะพี่ขอเรียกว่าธนูธนูเขียวกับธนูม่วงนะมันแตกต่างไหมแตกต่างกันนิดเดียวนะทุกคนเห็นปะมันแตกต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะแต่พี่คิดว่าจะแลกอันนี้ดีกว่านะธนูสีเขียวดีกว่าเห็นปะมันแตกต่างนิดเดียวแต่มันแลกแค่สามเองนะทุกคนอันนี้แลกตั้งสิบอ่ะเดี๋ยวพี่แลกอันนี้ดีกว่าได้แต่อันด้วยตึ๊บ ตึ๊บโอเคได้มาสี่อันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่ามันมีแบบสุ่มได้เกลือก็มีนะแบบสุ่มไม่ได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์เสียงนะโคตรเท่เอฟเฟกต์ อ่าขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน นี่ เหมือนแบบแทงอะ ได้อะไรมาวะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ lucky สิบนะครับแล้วก็ damage สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เราสามารถเก็บได้ด้วยนะคือถ้าเราจะสุ่มอีกอะเราต้องเก็บก่อนนะทุกคนไม่งั้นมันจะหายนะอ่าอันนี้พี่เก็บเรียบร้อยแล้วเหมือนว่าเป็นคลังนะทุกคนถ้าสมมติเราไม่เก็บถ้าเราสุ่มต่อมันจะหายนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแล้วกันถ้าได้ตัวซ้ำนะครับ นี่ไง อ่าอันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะมีแบบไม่ได้ก็มี ก็ถือว่ามันนะมีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ นี่อ่าสมมติพี่ได้ตัวซ้ำนะทุกคน อ่าสมมติพี่ได้ตัวนี้ตัวซ้ำนะเดี๋ยวพี่ดูนะถ้าพี่สุ่มอ่ะมันจะหายนะครับ โอ้โหเห็นปะหายไปแล้วเห็นไหมคือมันหายไปแล้วครับคือน้องๆต้องเก็บนะเก็บตรงนี้นะเก็บตรงนี้เลยสีม่วงๆครับแล้วก็ออกมาถ้าเราจะใส่นะครับโอเคเราออกมาใส่แล้วประมาณนี้ถ้าเราสุ่มต่อเราต้องเก็บนะทุกคนไม่งั้นมันหายด้วยเนี่ยเห็นไหมเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอามาใส่เท่ๆก่อนแล้วกันนี่อย่างหล่อครับทุกคนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนคล้ายโคตรลับนะครับหรือว่าหายากว่าลับนั่นเองนะเดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิป อี พี ต่อไปแล้วกันไอ้แบบโคตรลับไอ้ที่หายากอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องสะสมให้ให้มันได้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ดูนะครับเพราะพี่ยังงงอยู่นะว่าก็มันสุ่มได้ยังไงนั่นเองนะก็รอคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวพี่มาอธิบายให้แล้วกันก็ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าโคตรลับมันหายังไงแล้วก็ทำยังไงถึงได้นะอันนี้พี่เพิ่งตื่นแล้วก็มาทำคลิปให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ NamDaeng ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี